สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาซื้อกับข้าวเข้าบ้านกันอีกแล้ว ตอนนี้ที่บ้านมีเนื้อหมูค่ะ เนื้อไก่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
อันนี้เหรอใช่ไหม
ใช่แล้วไก่ปลอดสารสุดยอดเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้หวันเห็นแม่ๆหลายๆคนเขาฮิตตรวจสารปนเปื้อนในเนื้อสัตว์กันค่ะ วันนี้เลยเอาบ้าง เดี๋ยวไปซื้อไว้ทำกับข้าว แล้วจะชวนเด็กๆมาแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันเลย
เดี๋ยวจะไปชวนเด็กๆ ตรวจสอบสารเร่งเนื้อแดงแล้วก็ยาปฏิชีวนะกันที่บ้านค่ะ ไปเลย
และตอนนี้พวกเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ พร้อมจะทำการทดลองให้ทุกๆคนดูแล้ว แต่ก่อนอื่นมาม่าจะเล่าให้ฟัง เด็กๆรู้ไหมว่าหมูกับไก่ที่เรากินเข้าไปทุกๆวันเนี้ย ถ้าเราเลือกไม่ดีอ่ะ มันอาจจะมีสารปนเปื้อนอยู่ในเนื้อหมูบ้าง แต่เนื้อหมู ซี พี ที่เราไปซื้อมาในวันนั้นอ่ะ เขาบอกว่าเขาเลี้ยงหมูด้วยโปรไบโอติก ซี พี นะคะ เขามีเทคโนโลยีโปรไบโอติก ก็คือใช้โปรไบโอติกเนี่ยเลี้ยงหมูกับไก่ ทำให้หมูกับไก่เนี่ยไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาทดสอบกันก็คือ เราจะเอาเนื้อหมูกับเนื้อไก่เนี่ยมาทดสอบดูว่าข้างในหมูกับในไก่ของ ซี พี เนี่ยมียาปฏิชีวนะไหม และมีสารเร่งเนื้อแดงไหม ไก่กับหมูเนี่ยนะคะ ที่ได้รับโปรไบโอติกเนี่ยก็จะแข็งแรง เพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ช่วยให้ระบบขับถ่ายของหมูและไก่ดีขึ้น รวมไปถึงช่วยเรื่องโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะแบ่งการทดลองออกไปทั้งหมด เจ็ด การทดลอง เป็นหมูสี่ไก่สาม โดยที่มามาจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันตักเนื้อหมูใส่ลงไปในนี้ ส่วนเพตันเป็นไก่นะลูก อ่ะเดี๋ยวมาจะให้อันนี้นะคะ มียาปฏิชีวนะทั้งหมด สาม หลอดนะคะ เป็นเตตราไซคลิน คลอแรมเฟนิคอล แล้วก็ควิโนโลนนะคะ อ่ะหลอดแรกเสร็จแล้วปิดฝาไว้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาม่าจะเริ่มจากเตตราไซคลินนะคะ ทำการทดลองก่อนเลยเป็นยาปฏิชีวนะชนิดหนึ่งนะ มาม่าจะเอาอันนี้เขาเรียกว่า assay buffer นะ เป็นสารละลาย ใส่ลงไปในหลอดเตต้า พี่ต้าอ่านซิว่าไหนเตต้า นี้นะคะ เตต้า ทุกคนถือไว้ เดี๋ยวมาม่าจะตวงสารให้ใส่ โอเคไหม แล้วให้เด็กๆเป็นคนใส่ เปิดฝารอ ทุกคนเปิดฝารอ มาม่าจะตวงสารนะ เตต้า ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร อ่า ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว หลอดต่อไปดูหลอดที่เขียนว่า คลอแรม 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 ลำดับต่อไปสีฟ้าอ่านว่าควิโนโลนมา ควิโนโลน สองมิลลิลิตร เหมือนกัน ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปต้มน้ำ เราจะเอาสารทดลองทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในบีเกอร์ แล้วก็เอาบีเกอร์ไปใส่ในกระทะที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างใน เพื่อให้ทุกอย่างไม่ร้อนจนเกินไป เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยประมาณ แปดสิบ องศาค่ะ ไปเริ่มต้นกัน อันนี้คือน้ำเดือด เราจะต้องต้ม เดี๋ยวเราจะเอาสารละลายที่มันออกมาจากน้ำจากเนื้อหมูเนี่ย ออกมาทดลองในแผ่นทดลองแบบนี้ โอเค แล้วก็
ก็ไม่เห็นยากเลยนี่นา
ใช่ มันไม่ยาก แล้วก็จับเวลานะคะ สิบ นาที เดี๋ยว สิบ นาทีแล้วเราจะมาเอาน้ำในเนี้ยไปทดลองต่อ เอาละค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำในบีเกอร์มาสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำที่อยู่ในเนื้อหมูกับในเนื้อไก่เนี่ยไปวิเคราะห์กันว่ามีสารเร่งเนื้อแดงหรือว่ามียาปฏิชีวนะหรือเปล่าค่ะ ส่วนศาสตราจารย์ผู้ร่วมทดลองของข้าพเจ้าทั้งสองคนนะคะ ตอนนี้ได้สติเฟื่องข้างไฟเข้าแทรกไปแล้วค่ะ เลยให้ไปพักผ่อนอยู่ห้องนู้นค่ะ เดี๋ยวทำการทดลองเสร็จแล้วจะค่อยไปเล่าให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จริงๆขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆช่วยไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก เราจะดูดน้ำที่เกิดจากหมูกับไก่ที่เราต้มเนี่ยออกมาแค่สองหยด แล้วใส่ลงไปในไมโครเวฟอันเล็กๆแค่นี้นะคะ ซึ่งในไมโครเวฟเนี่ยจะมีสารบางอย่าง เราต้องทิ้งเขาไว้หนึ่งนาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยดูดในเนี้ยอีกสองหยดไปทำปฏิกิริยาขั้นสุดท้าย เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าในหมูกับไก่ในวันนี้ของเราเนี่ยมีสารเร่งเนื้อแดงหรือว่ายาปฏิชีวนะหรือเปล่าค่ะ ไป เอาละค่ะ ตอนนี้ขอต้อนรับศาสตราจารย์
พิต้า
ศาสตราจารย์พีต้า ส่วนศาสตราจารย์เพตันหลับไปแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าตอนเรียนจะเป็นยังไง เมื่อกี้เราทดลองกันว่ามียาปฏิชีวนะปนเปื้อนอยู่ในเนื้อหมูและเนื้อไก่ไหม ผลสรุปออกมาแล้วว่า ไม่มียาป ปฏิชีวนะแม้แต่ชนิดเดียวที่ปนเปื้อนมาในเนื้อหมูและเนื้อไก่ของเรานะคะ หรือแม้แต่สารเร่งเนื้อแดงผลก็ขึ้นว่าไม่เจอค่ะ อธิบายได้ตามนี้นะคะ ถ้าในเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ที่มียาปฏิชีวนะนะคะ ขีดตรงตัว T จะไม่ขึ้น จะไม่ขึ้นขีดสีแดง แต่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นควิโนโลน เตตราไซคลิน หรือว่าคลอแรมเฟนิคอลเนี่ยขึ้นขีดสีแดงที่ตัว T หมดเลย และถ้าไม่มีขีดที่ตัว T แปลว่ามียาปฏิชีวนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีขีดที่ตัว T แปลว่าไม่มียาปฏิชีวนะ ส่วนถ้าสมมติว่ามีขีดขึ้นเฉพาะตัว T ตัว C ไม่ขึ้น นั่นก็แปลว่าชุดตรวจเนี่ยใช้การไม่ได้ แต่ของเราเนี่ยขึ้นทั้งตัว C และตัว T นั่นก็แปลว่า
ใช้ได้ แล้วก็ไม่มียาปฏิชีวนะเลยค่ะ
สุดยอด และอีกหนึ่งการทดลองที่เราทดลองสำคัญมากๆในเนื้อหมูนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ การทดสอบว่ามีสารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูไหม ก็ค้นพบว่าไม่พบสารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูเลยนะคะ ไก่และหมูของ ซี พี บอดพิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่าไม่มียาปฏิชีวนะ แล้วก็ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงค่ะ สำหรับวันนี้มามากับพีต้าไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมเลือกทานอาหารดีๆ แล้วก็
ก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
โปรไบโอติก